Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ จุดขายึดสลักสายนาฬิกาฝาหลังนะครับ หักแล้วก็กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวนะครับ ตรงนี้ แต่การทำงานอย่างอื่นยังคงทำงานได้ตามปกติ แต่ไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้ ซึ่งเป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็น Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ ก็ตรงนี้กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ คัดเกรดมาเอาให้ดีที่สุดนะครับ มาพร้อมชุดปุ่มกดนะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายมา ตัวนี้ไม่มีบาร์โค้ดนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการอุดรูไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ